สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับ มาหางัวงามๆครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ วันนี้มาหา พาพี่น้องมาหา วัวท้องครับพี่น้อง วัวท้องหลายตัวหลายแม่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ สำหรับพิกัดนะครับก็ตั้งอยู่ที่บ้านเล่าโง้ง ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้อง มื้อนี้มาคอกงัวของพ่อวงนะครับ พี่น้อง พ่อวงมื้อนี้ว่ามีงัวท้องแบ่งปันพี่น้องหลายโตหลายโคมนะครับ นี่พี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆ ราคาถูกๆแน่นอนครับ บ่เสียเวลาครับ ไปทักทายกับพ่อวงได้เลยครับผม พ่อวงสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับ พบกันนานๆเจอกันเทื่อนึงพ่อเนาะ
ครับผม
หางัวงามราคาเกษตรกรจับต้องได้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ สำหรับพ่อวงกะมื้อนี้มีมาหลายตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวครับ มีแต่แม่ใหญ่ๆครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้รุ่นท้องครับ มีทุกตัวทุกแบบพี่น้องเลือก พิกัดกับบ้านเล่าโง้งนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ การรับประกันตำหนิกับสากลทั่วไปนะพ่อเนาะ
ครับ
รับประกันจักมื้อครับพ่อ 15 มื้อเนาะ
15 มื้อครับ
15 มื้อ แล้วก็การขนส่งก็ส่งฟรี
100 กิโลครับ
100 กิโลเมตรแรกเนาะแต่ว่าก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้อง
ครับ
ใครที่สนใจวัวท้องครับ ฟิล์มใหญ่ๆ ราคาจับต้องได้นะครับ เอาตัวแรกแหกหมานเลยพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ครับ อันนี้ก็ตรวจแล้วล่ะครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้เนาะ
ครับ
แม่นี่ครับ ตัวนี้ท้อง ตัวนี้เป็นแม่ท้องกับช็อกโกแลต ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นท้องที่ไรพ่อ
ท้องที่สองในท้องครับผม
เป็นแม่ท้องสองเนาะ
ครับ
พี่น้องเป็นแม่แดงท้องสอง แข้งขาใหญ่นะครับ พี่น้องตัวนี้ เป็นเครื่องอมนะพ่อ
ครับ
สูงประมาณ 140 เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
140 บวกๆครับ พี่น้องนี่ ตัวนี้ท้องกับช็อกโกแลตนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง นี่นะครับ ผสมสิงหานะพ่อเนาะ
ครับผม
สิงหา กันยา ตุลา ก็ประมาณ 2 เดือนเนาะ
ครับ
อันนี้ตรวจท้องเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
ครับ มีคลิปมีหยัง
มีคลิปวิดีโอการตรวจ นี่คือหมอตรวจเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ท้อง 2 เดือน กับช็อกโกแลต กับความสูง 140 บวกๆครับ ตัวนี้เปิดให้พี่น้องเท่าไหร่พ่อ
ผมเปิดไว้ 25,000 ครับผม
25,000 บาทอันนี้คือวัวท้องครับพี่น้อง
ครับ
หนาใหญ่นะครับพี่น้องนี่ สูง 140 บวกๆนะครับ 25,000 บาท
ครับ
ราคานี้ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ทุกตัวแหละครับพี่น้อง
ครับ
มีเงินหน่อยเงินหลายก็โทรมาสอบถามเบิ่งนะครับ งัวท้องกับช็อกโกแลตครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ เอกสารใบหลอดมีครบนะครับ นี่พี่น้องนี่
ครับ
ใบหลอดมี วิดีโอคลิปก็มีนะครับพี่น้องนี่ เพื่อความสบายใจ หรือว่าพี่น้องอยากตรวจซ้ำก่อนที่จะซื้อขายกัน ขนย้ายวัวก็ตรวจได้นะครับพี่น้องนี่ 25,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่
ไป เดินให้เพิ่นเบิ่งกันนะลูกไป
เดินให้เพิ่นเบิ่ง พี่น้องหนาใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องนี่ กับราคา 25,000 ครับพี่น้องนี่
ครับ
ผู้ใดบ่อยาก เอางัวหน่อยไปเลี้ยงเนาะอยากแบบว่าท่านใจเลยครับพี่น้องนี่หรือว่าจับสัตว์บ่เป็นนี่ตัวนี้ครับ 20,000 กว่าบาทครับพี่น้องกับงัวทองครับแข้งขาใหญ่ๆ ตัวต่อไปเลยครับพ่อ
ครับเอาโบทครับ
เอาแม่เท่าโบดเนาะ
ครับผม
แม่เท่าโบดนี่ป้าดคือท้องใหญ่แต่ว่า
<laughs>
<laughs> ว่าล่ะพี่น้อง แม่เท่าโบดครับพี่น้องนี่โบดจัดเลยครับตัวนี้ท้องกับผู้ใดพ่อ
อ๋อครับ โอเค
นี่เนาะ อ๋อเอกสารใบหลอดมีนะครับท้องกับปอร์เช่ครับของวิไลฟาร์มนะครับ ตัวนี้ท้องในจักเดือนละพ่อ
เป็นติด
ตั้งแต่10มีนาเนาะ
7
มีนากับตอนนี้ กับประมาณ 5-6 เดือน
6 เดือน
เนาะประมาณ
7 เดือนเข้าไปแล้วครับประมาณ
6 เดือน 7 เดือนนะพ่อเนาะ
ผม
เอาพี่น้องท้องกับปอร์เช่ประมาณ 6-7 เดือน ความสูงประมาณ140ประมาณนี้นะครับพี่น้องประมาณ140บวกลบน่าจะ140บวกครับแต่ว่าบวกลบไว้ เป็นแม่เท่าโบทท้อง ประมาณ7 เดือน <laughs> ประมาณ7
ครับ
เดือนครับพี่น้องนี่
6 เดือน 7 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณ7 เดือน โอ้ลำตัวยาวนะครับท้องใหญ่บักคักเลยครับพี่น้องนี่
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับอันนี้คือท้องกับปอร์เช่นะครับเอกสารใบหลอดมีครบถ้วนนะครับพี่น้องนี่ ตั้งแต่กำหนดคลอดก็1 ธันวา คลอด1 ธันวานะครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ เป็นท้องที่ใดพ่อตัวนี้
ท้องที่3ในท้องครับผม
ประมาณท้องที่3เนาะ
ครับผม
ท้องแก่ๆ7 เดือนกับปอร์เช่ ตัวนี้เปิดไปยังบาทพ่อ
ผมเปิดไว้ 27,000 ครับผม
ท้องแก่นี่พ่อเนาะ
ครับผม
ท้องแก่ครับกับปอร์เช่เปิดไป 27,000 บาท
ครับ
อีก2 เดือนพี่น้องมีงัวหน่อยแลน <laughs> ตาม <laughs> พี่น้องไม่รุ่นเพศเอา
ครับ
กับแม่เท่าครับพี่น้องทับตัวใดออกตัวนั้นนะครับพี่น้องนี่ทับปอแดง ทับปอเช่แดงๆแบบเนี้ยพี่น้องแดงแน่นอนครับพี่น้องนี่เพราะว่าแม่มันได้เท่าโบดเต็มครับ สูงที่140นะครับ อ่างใหญ่แล้วก็ท้องใหญ่นะครับพี่น้องนี่ไปรุ่นเพศเอา
ครับ ไป
27,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อได้
ครับ
ส่งฟรีอีก100 โลครับหางลามดี
ครับ
ไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่ครับตอนนี้บ่มีครับนม
ครับ ถ้ามีตำหนิตรงไหนก็จะแจ้งพี่น้องก่อน
นมกับบ่ติงบ่นั่นนะครับ
พี่น้องนี่ ท้อง 7 เดือน 27,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
ตัวต่อไปเลยครับ เอายืดไก่กันนะพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นแม่แดง สีเม็ดข้าวเปลือกนะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งขาใหญ่ ตัวนี้ ท้องกับพริกแดงพี่น้องนี่ ท้องกับพริกแดงเอกสารใบหลอดมีครบ ผสม1 พฤษภา 66คลอด15 มกราคลอดปีใหม่นะครับพี่น้องเลย ประมาณ4 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
พี่น้องตัวนี้ใหญ่นะ <laughs> กระดูกใหญ่ครับพี่น้องโครงสร้างสูงใหญ่ ตัวนี้ท้องที่เท่าไหร่พ่อ
มันท้องแรกได้ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกเลยเนาะ
แม่ครับผม
เป็นแม่ท้องแรกครับพี่น้องนี่เบิ้งสังเกตนมครับพี่น้อง ไม่มีร่องรอยการดูดครับพี่น้องนี่ สูงใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้สูง145บวกๆเป็นแม่ท้องแรกกับพริกแดง ประมาณ4 เดือน ถ้านับว่าผิดนะครับพี่น้องเพราะว่า พฤษภาเดี๋ยวไปไล่อีกทีนึง ตัวนี้นะครับเป็นแม่ท้องแรกกับพริกแดง สูงใหญ่นะครับนี่นมสีไม่มีติ่งนะพ่อเนาะ
บอครับ
พี่น้อง
นมบ่มีติงนี่
นมไม่มีติ่ง
ครับ
พี่น้องนี่
หางกับ
แข้งขาใหญ่เนาะ
ครับ
กับแม่ท้องแรกครับผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อแม่ท้องแรก
ผมเปิดไว้29,000ครับผม
ก็อยู่ในหลักสองคือเก่าที่พ่อ
ครับผม
<laughs> พี่น้อง29,000นะครับกับแม่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ท้อง พริกแดง นี่เป็นแม่ท้องแรกนะครับพี่น้องนี่29,000 บาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้องนี่ แต่ว่ารับประกันว่าแม่นี่ใหญ่นะครับ
เป็นหุ่นเพิ่นอยากเข้าคอกแล้วคำแล้ว
อยากเข้าคอกคำละครับพี่น้อง
<laughs> ครับ
<laughs> มันคำแล้วนะครับพี่น้องนี่เอา นี่29,000 บาทครับพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็มีการรับประกันให้พี่น้องนะครับ
ผม
มีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัวนะครับพี่น้องนี่หางลามเป็นพ่วงดีครับพี่น้องนี่ ตัวต่อไปเลยครับพ่อ
เอาอีหลีครับ
เอาตัวต่อไป ตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
แม่เท่าเนี่ยเนาะ
ครับ
แม่เท่าคือกันครับพี่น้องนี่
อันนี้ครบตัวครับได้
อันนี้ทับตัวเนาะ
ครับ
บ่มีใบเฮาก็บอกบ่มีใบนะพ่อเนาะ
ครับได้15 มือครับผม
โอ้อันนี้เพิ่งผสมดิพ่อ
ครับ
อ๋ออันนี้เพิ่งผสมเนาะ
ได้15มือ
เป็นแม่เท่าครับพี่น้องแม่เท่าโบด
พี่น้องไปรุ่นเอาครับ
ไปรุ่นเอาตัวนี้มันสิออกลูกผสมอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าได้ใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ใหญ่ครับพี่น้องนี่เบิ่งข้อครับ มันอาจจะผสมกับเหล่เรื่องใดเนี่ยพี่น้องนี่
ครับ
เอาเบิ่งลักษณะ
ติดเล่มาจักหน่อยล่ะครับ
เนาะสิติดเหล่มาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันได้เรื่องเนื้อหนังไหมครับนี่ได้นี่เบิ่งลักษณะ หลังมันครับพี่น้องเป็นยาวๆนี่ครับน่าจะติดเหล่มา
นมกับบ่ติงบ่
นมบ่ติงนะพ่อเนาะแต่ว่าตัวนี้ใหญ่แข้งขาใหญ่นะครับ
นะครับ ครับ
ผสมทับตัวมาพ่อเนาะ
ครับตัวครับ
พี่น้องไปรุ่นเอา
พี่น้องไปรุ่น
ถ้าท้องก็ท้องสองเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องสูงประมาณ140สูงประมาณ140ครับ
ครับ
40บวกๆหมดละครับ ตีตามไว้นะครับ เป็นแม่เท่าครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
ผมเปิดไว้23,000ครับ
23,000 บาทกับแม่งัวตัวยังไงเองสิครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
23,000 บาทนะครับ นี่ราคานี้ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรี
ครับ ส่งฟรี 100 กิโล
100 กิโลเมตรแรก
ครับ
ส่งได้ทั่วไทย พี่น้องนี่ยางให้พี่น้องเบิ้ง รับประกันขาตกขาถอนหน้าด่างหางดอกนะครับพี่น้อง
ครับผม
23,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
กับแม่วัวตัวใหญ่ๆครับผสมให้เรียบร้อยครับไม่มีตำหนิ แต่ว่ารับประกันว่าแข้งขาใหญ่นะครับนมสีไม่มีติ่งนะครับ
ให้พี่น้องไปรุ่นเอา
<laughs> มันตื่นกล่องครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นเอาครับพี่น้อง
ครับ
23,000 หรือ 24,000 ครับพ่อ
23,000ครับผม
23,000เนาะ <laughs> เกือบเพิ่มราคาให้ครับพี่น้อง 23,000 บาท ตัวต่อไปเลยครับพ่อ
เอา
เดี๋ยวตัวต่อไปเอาเข้าสู่โหมด แม่สาวครับแม่สาวแต่ว่าตัวนี้ผสมให้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับทับแล้ว
ตัวนี้โอ้ลำตัวยาวนะครับพี่น้องนี่หนอกตั้งดีครับพี่น้องแล้วก็แข้งขาใหญ่ลำตัวยาว เป็นแม่สาวที่ผสมให้แล้วนะครับเป็นแม่แดงโบ๊ทนะครับ
ครับ
นี่เครื่องดำหางลามดีครับหางลามตกพื้นเลย
นมกับบ่ติ้งนะครับ
บ่มีนมติงนะพ่อเนาะ
บ่ครับ
ซองไป <laughs> ตัวนี้ผสมกับช็อกโกแลตนะครับพี่น้องผสมตั้งแต่30กันยาก็คือผสมแล้ว10มื้อเป็นงัวสาวผสมแล้ว
ซองแล้วครับ
นี่ผสมกับช็อกโกแลตครับ นี่ กับความสูงที่ประมาณ140บวกๆคือเก่าแหละพี่น้อง
ครับผม
ตีต่ำๆไว้นะครับพี่น้องนี่คือตีต่ำไว้นะครับเป็นวัวแม่สาวสูงประมาณ140บวกๆผสมกับช็อกโกแลตไว้10วัน
ครับ
เป็นแม่แดงโบ๊ท ไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่ครับตำหนิบ่มีแล้วครับ
ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
ผมเปิดไว้37,000ครับผม
37,000 บาทครับกับงัวสาวผสมให้แล้วครับแข้งขาใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ครับผม
นี่
มาเดือดไหมเพิ่นเมืองลูกมา
เป็นแม่แดงโบดๆครับพี่น้องแล้วก็ผสมแล้วนะครับ เป็นสัตว์ก็ติดสัตว์ก็ ผสมให้พี่น้องเลยนะครับเดี๋ยวไปรุ่นเอาครับกับพริกกับช็อกโกแลตครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
หนังหนาย่นดีครับพี่น้องนี่ลำตัวยาวๆแข้งขาใหญ่ๆ
7,000ครับ
37,000 บาทน้องพอเนาะ
ครับผม
ต่อได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องถ้าราคาตรงกันก็บ่ไกลกันไปก็ส่งฟรีได้เบิดละครับพี่น้องนี่
ครับ ครับ
ส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้องนี่ 37,000 บาทครับนี่สวยๆเลยครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องนี่เอาตัวต่อไปเลยครับผม
ครับผม
ตัวต่อไป เอาขยับใส่มาใหญ่เลยพ่อเนาะ
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ใหญ่เลยแห้งนะพี่น้องเนี่ยเอา เดี๋ยวไปไกลๆกันครับ ตัวต่อไปเอาเฟรมใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเป็นแม่แดง ว่ามันสูง150พุ่นละครับพี่น้องตัวนี้อ้าวไปมองหาใส่ใหญ่ๆ หนอกต่างๆครับตัวนี้ท้องกับปอเช่นะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับปอเช่นะครับเอกสารใบหลอดมีครบนะครับ นี่ท้องกับปอเช่ ตัวนี้ผสมตั้งแต่เมษา66นะพ่อเนาะ
ครับผม
คลอด20ธันวา คลอดเดือนธันวาตุลาพฤศจิกาธันวาก็ประมาณ7เดือนแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
ประมาณ7เดือนครับเป็นแม่ท้องตัวนี้ท้องที่ไหนพ่อ
ห้องที่สองเนี่ยครับผม
ท้องที่2กับปอเช่7เดือนครับพี่น้องดูแข้งขาใหญ่มากครับ นี่หนังย่นๆครับนี่ ตื่นกล่องก็น้อยครับพี่น้อง ทั้งคำทั้งอยากเข้าคอกครับพี่น้อง
เพิ่นอยากเข้าคอก
อันนี้เป็นงัวท้องแก่นะครับพี่น้องงัวท้องแก่7เดือนกับปอเช่นะครับ
ครับ
เอกสารใบหลอดมีครบพี่น้องคุณหางใหญ่ๆนี่ นี่พี่น้องแข้งขาดีนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาให้พี่น้องเท่าไหร่พ่อ
ผมเปิดไว้ 42,000ครับผม
42,000 บาท
ครับ
ท้อง 7 เดือนกับปอร์เช่ครับเป็นใหญ่ๆครับพี่น้อง
7 เดือน ครับ
อีก2 เดือนพี่น้องก็ได้วัว2 ตัวกับราคา 42,000เดี๋ยวไปลุ้นเพศเอาครับพี่น้องนี่ นี่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนี่ ใหญ่ยักษ์เลยครับพี่น้องนี่
อยากตื่นกล้องด้วยนะ
สูง อยากตื่นกล้องเนาะ <laughs> สูงที่150นะครับพี่น้องตัวนี้ หนาลึกครับ หนังหนาดีครับนี่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพี่น้องนี่ 42,000 บาทครับราคานี้ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี100 โล200 โลส่งได้เบิดครับพี่น้องว่าตาเบาถือใจกันพี่น้องว่าตาราคาตรงกัน
ครับ
42,000นะพ่อเนาะ
ครับผม
ต่อได้ครับพี่น้อง
ไปย่างเพิ่นมึงกันนะลูกไป
กับท้อง7 เดือนนะพี่น้อง
ย่างเพิ่นมึงไป
ว่าพี่น้องต่อดีๆอาจจะรอดซีเลยนะพี่น้อง <laughs> ตัวนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง
อืม ครับ
นี่42,000 บาทครับกับวัวไซส์ใหญ่ครับพี่น้องนี่ราคาจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องอีก2
ครับผม
เดือนมีงัวหน่อยแลนครับตัวนี้
ครับ
ไปรุ่นเพศเอานะพ่อเนาะ
ครับผม
อยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ นี่นะครับวันนี้พอวงได้มา จักตัวว่า6 ตัวเนาะ
6 ตัวครับผม
6 ตัวงัวทองครับแล้วก็แม่สาวผสมแล้วครับตัวนี้พี่น้องไปรุ่นเอา ราคากับพอซื้อพอฟังพอต่อครับพี่น้องว่าไงขายถือครับพี่น้องมีสำใดกับโทรมาสอบถามเบิ้ง ขอวงฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ครับผมเบอร์082ครับ
082
300
300
1538ครับ
1538
ครับผม
ครับผมหรือว่าสิเข้ามาชมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านเล่างงตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้โชคๆมาที่เก้าพ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ